อั้ม พัชราภาถูกเพื่อนซี้เผยภาพนอนได้ทุกที่ไม่ต้องมีเตียงหรู เป็นถึงซุปเปอร์สตาร์ระดับแถวหน้าของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับสาวอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นกระแสอยู่บนโลกโซเชียลอยู่ตลอดเลยล่ะค่ะ และเป็นนางเอกที่รักเพื่อนมากให้ใจกับเพื่อนเต็มร้อยเลยล่ะค่ะ และล่าสุดในอินสตาแกรมของเพื่อนสนิทอย่างยุ้ย ณัฎฐาพรหรือที่รู้จักกันในชื่อ yui papa ได้โพสต์ภาพที่หลายคนนั้นไม่เคยเห็นซึ่งซุปตาร์อย่างแม่อั้มนั้นยอมนอนบนโซฟาบ้านเพื่อนอย่างไม่เกี่ยง โดยภาพนี้ยุ้ยได้โพสต์แคปชั่นระบุว่า เพื่อนมานอนบ้านจิ๋วปวดหลังกลับไปเพราะนอนโซฟาวันหลังมาเข้าค่ายใหม่นะ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่หาดูยากแถมยังน่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะแม่อั้มนั้นเธอมักจะชอบใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแบบนี้เสมอ ไม่ทำตัวให้คนรอบข้างลำบากใจเลยล่ะค่ะ ไม่แปลกใจเลยจริงๆค่ะที่มีคนรักมากขนาดนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ